สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับนิตยาบอนสีอีกเช่นเคยนะคะ พบกันวันนี้เป็น วันพฤหัสช่วงบ่ายๆเย็นๆนะคะ ค่ะวันนี้นิตยาก็มีบอนสี สวยๆ มาให้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกนะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ นิตยาบอนสีมีบอนสีอะไรมาให้เลือกซื้อกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นนิดแจ้งการจัดส่งก่อนนะคะ นิดจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ค่ะ ค่าจัดส่งเหมาเหมา โอนห้าสิบบาท ปลายทาง หกสิบบาทนะคะ โอนห้าสิบบาท ปลายทางหกสิบบาท รับกี่กระถางก็ได้นะคะ ค่ะมาดูกันค่ะว่าวันนี้นิดมีอะไรมาให้ ท่านผู้ชมดูกันบ้างค่ะ นี่เลยนะคะ องค์หญิงทอฝัน สวยๆเลยค่ะ เปิดมาด้วยองค์หญิงทอฝันนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีอยู่สองกระถางนะคะ องค์หญิงทอฝันหลอดใหม่มาแล้ว ต่อไป โชคล่ำซำนะคะ ป้ายทุกต้นทุกกระถางนะคะ โชคล่ำซำ โชคล่ำซำ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ โชคล่ำซำ นี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ต่อมา น้ำเมืองนนท์นะคะ อ่า เดี๋ยวก่อน เปิดตู้ตรงนี้ก่อนนะคะ น้ำเมืองนนท์สวยๆเลยนะคะ น้ำเมืองนนท์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ด่างสวยๆเลยนะคะ น้ำเมืองนนท์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ก็น้ำเมืองนนท์นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ณเมืองนนท์นะคะ มีสามกระถางนะคะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทุกกระถางเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ด่างสวยๆเลยนะคะน้ำเมืองนนท์สวยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้มี สวยมากเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะน้ำเมืองนนท์ ต่อไป บัวกันหานะคะด่างสวยๆเลยนะคะบัวกันหา หนึ่งร้อยบาทค่ะ จันทเทพนะคะ ด่างเลยนะคะจันทเทพ หนึ่งร้อยเช่นกันค่ะ มีสองกระถางนะคะจันทเทพนี่นะคะ จันทเทพ หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่อะไรเอ่ย เพชรราชา เพชรราชากระถางนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทเช่นกันค่ะ ศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองแผงนะคะหนึ่งร้อยบาทเช่นกันค่ะ อันนี้เพชรราชาด่างเหลืองด่างขาวสวยเลยนะคะ สีทองเลยค่ะเพชรราชา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อันนี้หนุมานประสานกายนะคะหนุมานประสานกายแผงนะคะ ไปที่แปดสิบบาทนะคะมีสองกระถางนะคะ นี่อีกกระถางหนึ่งค่ะหนุมานประสานกายแปดสิบบาทค่ะ อันนี้รัตนาลุ่งโรจน์นะคะ รัตนาลุ่งโรจน์ ไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ศิลานักปราชญ์นะคะด่างสวยๆเลยศิลานักปราชญ์ หนึ่งร้อยบาทค่ะ มาต่อด้วยที่ศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ ศิลาหุ้มทอง ยกให้ดูนะคะ อุ้ย ใหญ่มากเลยนะคะศิลาหุ้มทอง มีสองต้นนะคะอันนี้ไปอัพกระถางได้เลย ดูสิคะปิดมือมิดแล้วนะคะศิลาหุ้มทอง สวยมาก หนึ่งร้อยบาทค่ะศิลาหุ้มทองหนึ่งร้อยบาทนะคะ เอ้ยธาตุบางแก้วขอโทษทีค่ะคือพระธาตุบางแก้วไม่ใช่ศิลาหุ้มทองนะคะ น้องคือธาตุบางแก้วนะคะนี่นะคะธาตุบางแก้ว ล้นกระถางแล้วนะคะเห็นไหมคะลำต้นใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะพระธาตุบางแก้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีอะไรอีก อันนี้เจ้าสาว คุณหญิงนะคะเจ้าสาวป้ายเขียวเนาะอันนี้ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ตะเคียนทอง ตะเคียนทองนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ลูกไม้ใบพัดด่างนะคะสวยๆเลย ลูกไม้ใบพัดด่าง หนึ่งร้อยบาทค่ะ นางรากสดนะคะ สองต้น หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ มีสองต้นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นางรากสด มณีวาสนานะคะ มณีวาสนา หนึ่งร้อยบาทค่ะ กวนอิม กวนอิมที่ห้าสิบบาทเลยนะคะ กวนอู กวนอูก็ห้าสิบบาทเช่นกันค่ะ เศรษฐีพันล้าน ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ เอาไปที่แปดสิบบาทค่ะ ชมพูทวีปสวยๆเลยนะคะ ชมพูทวีปนี่นะคะ กัดสีสวยมาก ชมพูทวีปเอาไปที่แปดสิบบาทค่ะ เกาะเกต เกาะเกตนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ มาต่อที่ไก่นะคะ นี้จะเป็นไก่ตัวงาม ห้าสิบบาทนะคะ ไก่ตัวงาม ไก่อัมพันธ์ ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้มีไก่ตัวงามกับนางไหมนะคะ สองต้นในหนึ่งกระถาง อันนี้ขอที่เจ็ดสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีหนุมานอมพระพา เจ็ดสิบบาทนะคะ หนุมานอมพระพานี่นะคะ ฟอร์มประมาณนี้นะ หนุมานอมพระพาเจ็ดสิบบาท ทศกัณฐ์กำลังกัดสีมาแล้วนะคะ ทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์ก็เจ็ดสิบบาทนะคะ นี่เลย ทศกัณฐ์ เจ็ดสิบบาทค่ะ หนุมานจองถนน อันนี้หนุมานจองถนน แล้วก็มีพิษณุโลกหนึ่งต้นด้วยนะคะ อันนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้อะไร มีอะไรจำหน่ายไหม ทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญนะคะแปดสิบบาทค่ะ อันนี้อัปสรสวรรค์ แปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ พรเจ้าสัว หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่นะคะพรเจ้าสัว นี่เลยด่างสวยๆเลยนะคะ พรเจ้าสัวหนึ่งร้อยบาทค่ะ เทพเทวฤทธิ์ หนึ่งร้อยบาทค่ะ นพเก้าสวยๆเลยนะคะนพเก้า แปดสิบบาทค่ะ รัตนสินมีสองต้นนะคะรัตนสิน เป็นฟอร์มนะคะรัตนสินก็แปดสิบบาทนะคะ อันนี้ลูกลูกไม้ลูกเจ้าปอแก้วนะคะนะคะ เอาไปที่ห้าสิบบาทค่ะน้องไซส์นี้นะคะ มณีล้อมเพชรนะคะ อันนี้มณีล้อมเพชร เปิดมาแล้วนะคะสองร้อยบาทค่ะ วันเสาร์ วันเสาร์หนึ่งร้อยบาทค่ะ ผมพิมาน แปดสิบบาทค่ะ อันนี้เจ้าสาวป้ายมาแล้วนะคะ เจ้าสาว เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทค่ะเจ้าสาวนี่นะคะต้นใหญ่เขาถ้าเกิด นี่นะคะต้นใหญ่เขาถ้าเกิดโตมาแล้วก็จะป้ายประมาณนี้นะคะเจ้าสาว นั่นนะคะ นี่เลยอันนี้ไซส์เล็กจำหน่ายนะคะมีมาหนึ่งกระถางนะคะ รัศมีเงิน หนึ่งร้อยบาทค่ะ เพชรบ้านปทุมไซส์ใหญ่ๆโตๆเลยนะคะไปอัพกระถางได้เลยแปดได้เลยนะคะเพชรบ้านปทุมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ สีเลิกงาม สีเลิกงาม สี่ร้อยบาทนะคะ ดารานพรัตน์ ดารานพรัตน์แผงนะคะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อสงไขย ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ อสงไขย นี่เลย ไซส์ใหญ่นะคะ ไปอัพกระถางแปดได้เลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ อสงไขย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ยังไง อ่า นี่ก็ขอ ฝากสวัสดี อ่า เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อนี่จะขึ้นเบอร์โทร เบอร์โทรของนี่คือ ศูนย์หกหนึ่ง สามห้าเก้า สองสองสี่สี่ เบอร์โทรของนี่สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ